ตั้งแต่อยู่ทรีนีตี้มาแล้ว ปีที่2บ้านเราก็เคลียร์ได้หมด เคลียร์คือแบบเราไม่ต้องที่จะหลบใครได้ เริ่มที่จะเริ่มใช้หนี้เขาได้ เริ่มที่จะแบบ เดินออกไปไหนมาไหน สู่ข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องแอบเขาอีก สวัสดีค่ะ นรีพันธ์ชนาสินพินโย เป็นนักธุรกิจบริษัททรีนีตี้เฮอร์เบิลค่ะ พอมีครอบครัวก็มาทำธุรกิจของตัวเอง เปิดร้านเบเกอรี่ 3 สาขา อยู่ที่ละลายทรัพย์พระราม 3 ศาลาแดง แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาแบบนั้นของเราเอง เราควบคุมเอง มันก็ ไปได้สวยอะ คือรายได้มันดีมากตอนนั้นอะ มีเพื่อนมาแนะนำเราตรงนี้เป็นจุดเริ่มที่เริ่มชวนเราทำธุรกิจที่เขาทำอยู่ ไปดึงเงินเบเกอรี่มาใส่ พอดึงเงินเบเกอรี่มาใส่ สุดท้าย ตัดสินใจเลิก แต่ณตอนนั้น เขาก็พาเราไปกู้แบงก์เอารถคันแรกของเราเข้าแบงก์ 300,000 เพราะเราเริ่มกระเทือนแล้ว ก็กระทบอีก เพราะว่าต้องส่งแบงก์ เพราะว่าเพื่อนเอาแบงก์เอาบ้านเข้าแบงก์ ตอนนี้พอทำไปไม่นาน เงินมันไม่พอส่งแบงก์ เพราะต้องส่งแบงก์เดือนละ 30,000 กว่า มันเริ่มกระทบ พอเริ่มกระทบเราก็เริ่มดึงหนี้นอกระบบ10% เข้ามา จนถึงวิกฤตสุดก็ เริ่มที่จะกู้เงินบัง ส่งรายวัน แล้วก็กู้เงินของหมวกกันน๊อคซึ่งเป็นดอกลอย เฉลี่ยแล้วก็วันละ 2,000 ส่ง ทุกวัน พอหนักเข้า วนเวียนอยู่ในนี้ระยะเวลา 2 ปี เริ่มที่จะหลบ เพราะว่ามันเริ่มอันตรายกับตัวเอง เพราะว่าเรากับแฟนก็กลับบ้านให้มันมืดขึ้น แล้วลูกอยู่ในบ้านก็ปิดบ้านหมด ไม่ให้ใครรู้ว่ามีคนอยู่ในบ้าน มันเป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ยทำให้เราต้องหลบไปอยู่วัดวันหยุด แล้ว จนลูกไม่มีเงินไปโรงเรียนแล้วอะ ไปอยู่วัดเพื่อ 1หลบหนี้ 2ก็ ลูกได้มีข้าวกิน ก็หลบอยู่สักพักหนึ่ง เราคิดว่า ไม่รอดแล้วอะชีวิตอะก็คือมันไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อะเพราะบ้านก็ไม่เหลือ บ้านก็ต้องขาย แล้วก็เช่าบ้านตัวเองอยู่ ซึ่งไม่ให้ใครรู้อะว่า เราขายบ้าน จนแฟนตัดสินใจที่แบบ เขาทำประกันไว้ล้านหนึ่งที่ว่าเขาจะขับรถให้ชนอะ ว่าเอาไปเคลียร์หนี้ ก็เลยมีปัญหากันพอดีลูกคนเล็กโทรตามว่า แม่อยู่ไหนให้กลับมาบ้านก็เลยได้สติตรงนั้นว่า ถ้าเราทำอะไรตรงนั้นไปแล้วพวกเขาจะอยู่ยังไง ด้วยความที่เป็นคนที่ ชอบในเรื่องเครือข่ายว่ามันต้องมีสักเครือข่ายหนึ่งที่ช่วยเราได้ แต่ตอนนี้ ตั้งแต่อยู่ทรินิตี้มาแล้ว ปีที่2บ้านเราก็เคลียร์ได้หมดเคลียร์คือแบบเราไม่ต้องที่จะหลบใครได้เริ่มที่จะเริ่มใช้หนี้เขาได้ เริ่มที่จะแบบ เดินออกไปไหนมาไหน สู่ข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องแอบเขาอีก พูดตรงๆว่า ทรินิตี้คือทางเลือกและทางรอดของครอบครัวเรา ได้มาจากทรินิตี้จริงๆค่ะถ้าเป็นจากธุรกิจที่เราขายของมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ไม่มีทาง ที่จะมีรายได้มา จุนเจือครอบครัวขนาดนั้น คิดว่าไม่มีใครหนักเท่าพี่อีกแล้วสำคัญที่ว่าใครกล้าที่จะมาเปิดเผยตัวเองหรือเปล่า แล้วพี่ก็ หลุดพ้นจากวิกฤตตรงนั้นบ้านกลับมามีความสุขเหมือนเดิม จากทรินิตี้และจากด้วยระบบของทรินิตี้การบริหารงานของทีมบริหารของทรินิตี้จริงๆตรงนี้ถ้าทุกคนเปิดใจเข้ามาทุกคนทำได้ ขนาดพี่ไม่มีต้นทุนพี่ยังทำได้เลยขอเพียงทุกคนเอาจริง และเชื่อมั่นว่าทรินิตี้นำพาไปให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ ขอเพียงอย่างเดียวว่าคุณมีกำลังใจคุณมีครอบครัวคุณมีลูกคุณลองมองหน้าลูกแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใครแล้วคุณก็จะผ่านวิกฤตไปได้เหมือนที่เราผ่านมา